งานก่อนะครับมีจุดไหนเป็นจุดที่สำคัญและจุดไหนที่เราจะต้องทำการตกลงกับผู้รับเหมาให้เรียบร้อยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทางสถาปนิกก็จะวางลายก่อมาให้เจ้าของบ้านอยู่แล้วนะครับแต่โดยส่วนใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปลูกเรือนตามใจผู้อยู่มักจะเกิดการขยับหรือปรับเปลี่ยนของเจ้าของบ้านอยู่เป็นประจำนะครับในเรื่องของลายก่อก็มีการขยับบ้างหรืออะไรบ้างก็แล้วแต่เนี่ยลายก่อก็ยังคงต้องซึ่งไว้โดยการตั้งลายบนคานที่มีอยู่บนคานที่ทำไว้เพราะว่าถ้าลายก่อไม่วางบนคาน มันอาจจะเกิดการแตกหักหรือร้าวได้พื้นเนี่ยโดยปกติไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการรับน้ำหนักอย่างลายผนังซึ่งเมื่อรวมอิฐก่อรวมปูนก่อรวมเสาเอ็นทับหลังรวมงานฉาบเข้าไปน้ำหนักรวมแล้วเนี่ยเป็นตันทีนี้เนี่ยถ้าเราไปวางบนพื้นธรรมดาอาจจะทำให้เกิดผนังแตกร้าวได้ดังนั้นเนี่ยลายก่อนะครับต้องวางบนคานที่ทางวิศวกรออกแบบไว้ เมื่อท่านเลือกอิฐแล้วว่าจะใช้อิฐประเภทไหนอิฐทุกประเภทอยู่ได้ด้วยเสาเอ็นและทับหลังนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับงานก่อนะครับไม่ควรที่จะปล่อยให้ผนังเป็นผนังของวัสดุการก่ออย่างเดียวนะครับต้องมีเสาเอ็นทับหลังมาคอยรัดบ้านท่านจึงจะเกิดความแข็งแรงเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ครับต่อไปก็คือเรื่องของการก่อนะครับการก่อก็จะมีในเรื่องของประตูหน้าต่างซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะต้องมีทับหลังนะครับทับหลัง ตัวล่างนะครับแล้วก็ตัวบนในส่วนของแนวดิ่งก็จะเป็นในเรื่องของเสาเอ็นนะครับเสาเอ็นทั้งซ้ายแล้วก็ขวาที่เคยเจอมานะครับก็มีบางท่านเนี่ยไม่ทำเสาเอ็นก็คือก่ออิฐขึ้นไปเลยอาจจะมีทับหลังบนทับหลังล่างอิฐนะครับอยู่ได้ด้วยเสาเอ็นทับหลังถ้าเกิดว่าท่านไม่มีเสาเอ็นทับหลังเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการร้าวของผนังเนี่ยมีได้สูงและก็เกิดเป็นรอยร้าวใหญ่แก้ไม่หายเป็นซ้ำอีกแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีเสาเอ็นทับหลังเรียบร้อยเนี่ยรอยร้าวอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างอาจจะเกิดจากการฉาบซึ่งเมื่อทำการเก็บงานแล้วเนี่ยก็จะหายนะครับโอเค
เฮียหมายถึงว่าเสาเอ็นทับหลังอ่ะมันจะต้องมีในทุกช่วงที่มีหน้าต่างประตู
ใช่ก็คือเสาเอ็นทับหลังนะครับจะต้องมีทุกจุดที่เป็นประตูแล้วก็ที่เป็นหน้าต่างนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูผนังที่ไม่มีประตูและหน้าต่างครับผม ครับอย่างนี้ก็จะเป็นผนังที่ไม่มีประตูหน้าต่างโดยปกติแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีทับหลัง1จุดนะครับทุกช่วงประมาณครึ่งหนึ่งอย่างผนังเนี่ยสูง3เมตรก็จะต้องมีทับหลังตัวกลางแล้วก็มีทับหลังตัวบน นะครับ ตัวบนเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รัดตัวบนเนี่ยโอกาสที่ผนังในส่วนบนเนี่ยจะเกิดการแตกร้าวได้มีสูงมากแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่เราทำการฉาบเนี่ยสำหรับท่านไหนที่มีงบสามารถเพิ่มในส่วนของตะแกรงกรงไก่ได้ในจุดที่เป็นจุดรอยต่อแบบนี้ในจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างอิฐกับตัวเสาหรืออิฐ กับตัวเสาเอ็นทับหลังนะครับสามารถเพิ่มตะแกรงกรงไก่ได้แล้วก็อีกจุดสำคัญเลยก็คือจะเป็นพวกมุมห้องอย่างมุมห้องอย่างเงี้ยครับ
มุมประตู
มุมห้องมุมประตู มุมหน้าต่างสามารถเพิ่มตะแกรงกรงไก่ได้นะครับก็จะช่วยลดอาการแตกร้าวได้อีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือจุดที่มีการฝังท่อไฟจำเป็นจะต้องเดินตะแกรงกรงไก่เพื่อลดอาการแตกร้าวแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเสาเอ็นทับหลังถึงแม้ว่าท่านจะมีตะแกรงกรงไก่แต่ไม่มีเสาเอ็นทับหลังยังไงก็เอาไม่อยู่
อย่างหนึ่งที่อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูคือในห้องนอนเฮีย บางคนเขาซีเรียสเรื่องมุมเสาอย่างเงี้ยเขาให้ก่อเบิ้ลก่อเบิ้ลคืออะไร
ครับ อย่างในห้องต่างๆนะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบที่จะเห็นมุมเสาแบบนี้นะครับ ไม่ชอบที่จะเห็นมุมเสาแบบนี้ก็คือใช่
มุมเสาเป็นยังไงผู้ชมอาจจะมองไม่ออกเนี่ยมันจะมีออกมาอย่างนี้เป็นมุมเสา
ใช่ ก็บางคนอาจจะเพิ่มงบโดยการก่อเบิ้ลนะครับก็จะมีลายผนังนะครับบริเวณนี้ ไปอีกหนึ่งลายนะครับก็จะเห็นแต่มุมห้องจะไม่เห็นเหลี่ยมเสาแบบนี้ ทั้งเสานี้ และก็เสานู้นนะครับเมื่อเราขึ้นผนังลายตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งลายตรงส่วนนี้ก็จะกลายเป็น double wall หรือผนัง2ชั้นข้อดีของผนัง2ชั้นก็คือสามารถลดเสียงรบกวนจากภายนอกสามารถลดความร้อนที่เข้ามาในห้องเนื่องด้วยว่าผนัง2ชั้นเนี่ยจะมีความหนาขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอากาศอยู่ตรงช่องว่างระหว่างตรงกลางก็จะช่วยซับเสียงแล้วก็ลดความร้อนได้นะครับ
แล้วก็บางคนก็ซีเรียสเรื่องหัวเตียงอะเฮียไม่อยากให้มันมีร่องเวลาวางเตียงลงไปอะ
ใช่ ไม่อยากให้มันมีเหลี่ยมเสา ใช่ครับ ใช่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับมาดู ผนังที่ก่อโชว์อิฐอย่างเนี้ยทางเจ้าของบ้านอยากจะให้โชว์ความเป็นธรรมชาติของเนื้อวัสดุก็จะต้องมีการก่อด้วยความละเอียดพอสมควรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทาน้ำยากันชื้นหรือกันตะไคร่น้ำเพื่อให้เกิดความมันวาวด้วยส่วนหนึ่งแล้วแต่เจ้าของบ้านก็ตรงส่วนนี้อย่างผนังแบบเนี้ยเราก็สามารถทำได้นะครับ
กรณีที่อยากเปลี่ยนไซส์หน้าต่าง
ครับ
เปลี่ยนจุดต้องบอกช่างตั้งแต่ตอนไหน
ก็ท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างอย่างตรงเนี้ยในแบบมี2จุดท่านไม่อยากได้1จุดเอาออกก็ได้แต่ต้องแจ้งทางช่างหรือผู้รับเหมาในวันที่ทำการเริ่มงานก่อนะครับหรือต้องการจะเพิ่มหน้าต่างอย่างจุดนี้ไม่มีหน้าต่างท่านต้องการเพิ่มก็ทำการแจ้งตกลงราคากันให้เรียบร้อยนะครับ
หลังนี้น่าสนใจตรงที่หน้าบ้านตรงนี้เป็นประตูคอนเทนเนอร์บานใหญ่
ใช่ครับเป็นประตูคอนเทนเนอร์บานใหญ่
ข้างๆตรงนี้ก็เป็นประตูคอนเทนเนอร์บานเลื่อน เฮียเคยเห็นมีอยู่หลายหลังที่ผ่านตามมาเขาระบุกับพวกแบบไปเลยว่าขอเป็น double wall ทั้งหลัง อันเนี้ยมีผลต่อเรื่องน้ำหนักอะดิ
มีผลต่อเรื่องน้ำหนักแน่นอนยิ่งถ้าเป็นอิฐมวลเบาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นอิฐแดงแบบนี้น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะฐานรากก็จะต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นแน่นหนาขึ้น
นั่นหมายความว่าเราจะต้องระบุกับทีมออกแบบไปเลยใช่ป่ะว่าเราต้องการ double wall ทั้งหลัง
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของโครงสร้างมีผลในเรื่องของผนังก่อฉาบแล้วก็มีผลในเรื่องของต้นทุนและราคา นะครับ
โอเค